จริงๆการทุบเนี่ยมันก็การันตีเรื่องความทนได้ในระดับหนึ่งนะครับให้ดูนะนี่ไฟติดนะครับนี่เลยผมทุบกระบอกนี่เลยนะครับ จริงๆอาการเวลายิงมันไม่แรงขนาดนี้หรอกครับแต่ให้ดูนะครับ นี่ไฟยังติดเหมือนเดิมนะครับให้การันตีเลยว่ามันทนจริงๆนะครับของแท้พวกนี้ Br optic นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม ตัวนี้นะครับจะมีจุดไฟสีแดงสีเขียวนะอันนี้สีแดงนะฮะผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะหมุนไปเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับหมุนไปเรื่อยสีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับนี่เลยนะครับเปลี่ยนสีไฟตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับวันนี้มาแนะนำกล้องดอทนะฮะกล้องจุดแดงสุดทนนะต้นคลิปกระทุบให้ดูแล้วนะครับของแท้นะครับของ Br Optic นะครับนี่ยอดนิยมต้องเป็นของแท้นะของแท้ต้องเบิกจากร้านปืนนะครับอันนี้ก็คือพันต้นๆนะราคาไม่แพงนะครับให้ดูทั้งตัวก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ของแท้ย้ำว่าแท้นะครับย้ำว่าแท้เลยตัวจริงจะทนมากๆนะฮะใส่ลูกกรดปืนยิงปลาลูกซองได้หมดเลยนะครับลูกค้าเนี่ยซื้อไปใส่ปืนยิงปลากันเยอะแล้วก็มันเล่นง่ายเพราะมีฝากระดกหน้าหลังนะครับนี่ เดี๋ยวนี้นะดอทต้องมีฝากระดกหน้าหลังมันจะเล่นง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับหน้าหลังเลยนะครับ นี่นะครับ หน้าเลนกว้างมากนะครับนี่หน้าเลนสี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับเป็นดอทที่ซูม fix ตายตัวนะครับที่สามเท่าก็ระยะตั้งแต่ เจ็ดเมตรห้าเมตรอ่ะห้าเมตรเจ็ดเมตรเนี่ยนะครับจนถึงนู่นอ่ะประมาณห้าสิบเมตรไม่เกินนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะมีไฟสีแดงสีเขียวนะครับอยู่ในตัวจุดดอทนะครับซึ่งปรับโหมดไฟความสว่างไฟปรับแสงไฟเปลี่ยนไฟก็คือตัวนี้นะครับแต่ให้ดูไม่รู้ตัวนี้จะมองเห็นไหมแต่ว่าต้นคลิปผมให้ดูไปแล้วนะเห็นไหมครับอ่าพอเราหมุนไปเรื่อยๆไฟมันก็จะเบาลงเห็นไหมครับแล้วก็เปลี่ยนสีไฟไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับแจ่มมากนะครับนี่เปิดปิดไฟคือตัวนี้นะครับนี่เล่นง่ายฝากระดกมีให้นะครับ ฝากระดกก็ทนมากนะ นี่นะครับ สีดำนะครับข้างตัวมีราง ยี่สิบ มิลนะครับทั้งสองฝั่งสำหรับจับไฟฉายกับเลเซอร์เพิ่มนะครับปุ่มปรับขึ้นลงนะฮะขึ้นลงซ้ายขวาเป็นปรับในแล้วเปิดฝาตรงเนี้ย แล้วก็ปรับนะฮะเป็นเป็นเป็นปรับในทั้งคู่เลยนะครับตัวนี้เล่นง่ายย้ำว่าเล่นง่ายมากๆนะครับ ตัวรางมันนะฮะจับราง ยี่สิบ มิลจับรางกว้าง ยี่สิบ มิลเห็นไหมครับรางมันจะกว้างนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ถ้าท่านใดเป็นราง สิบเอ็ด มิลก็ผมมีรางแปลงขายซื้อรางแปลงหนึ่งตัวนะครับตัวนี้สองร้อยกว่าบาทไม่แพงนะครับถ้าใครต้องการใส่ราง สิบเอ็ด มิลถามว่า บางคนถามว่าเอ๊ะพี่ตัวรางเนี่ยมันสลับได้ถอดสลับฝั่งได้นะฮะใช่ครับ ถอดตรงนี้ออกมานะสลับฝั่งรางมาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น สิบเอ็ด มิลแต่ว่าเวลาไปใส่ลูกกดเนี่ยมันจะหลวม ลูกกดมา สิบเอ็ด มิลแต่อันเนี้ยมันตก สิบสอง มิลถ้าถ้าใส่ถ้าสลับรางนะตก สิบสอง มิลใส่แล้วมันจะหลวมดังนั้นถ้าจะให้ใส่พอดีเป๊ะซื้อรางแปลงดีกว่านะครับ นี่เล่นง่ายนะครับตัวนี้ทนทานมากผมคลิปให้ดูทุบให้ดูต้นคลิปแล้วนะครับนี่ Br Optic แท้นะครับ สนใจก็โทรหาทักหาได้นะครับเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับว่ามันเบาขนาดไหนรวมฝากระดกด้วยนะครับเนี่ย สามประมาณ สามจุดสอง ขีดนะครับเบามากนะฮะ สามจุดสอง ขีดนี่โคตรเบาเลยนะครับขนาดตัวมันนี่นะ ขนาดมือผมเห็นไหมครับ มันยังเบาเลย สามจุดสอง ขีดนะครับ ความยาวนะครับวัดให้ดูเลย นี่นะครับ ยาวอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วก็มาตรฐานดอททั่วไปซึ่งไม่สั้นมากนะฮะไม่ยาวมากเป็นดอทที่ขนาดกลางๆนะครับ น้ำหนัก สามจุดสอง นิ้วความยาวก็ หกจุดสอง นิ้วก็คือมาตรฐานนะครับผมบอกเลยว่าเบานะครับใส่ได้ทุกปืนนะใครมีปืนลูกกดปืนยิงปลาปืนลม ใส่ได้เลย ครับผม